สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงอาสนะกลุ่มท่าในโยคะนะคะ กลุ่มท่านักรบค่ะ วันนี้นำจะอธิบายถึงเซตท่านักรบนะคะว่าเวลาเราฝึกตระกูลนักรบแล้วนักรบมีสามนักรบนะคะ มี Warrior วัน Warrior ทู แล้วก็ ทรี คือนักรบ หนึ่ง สอง สาม แต่ละท่าของนักรบนะคะ ถูกสร้างสรรค์มาเพื่อสร้างข้อเข่าให้แข็งแรง สร้างข้อต่อข้อเท้า ข้อมือ แล้วก็แกนกลางลำตัวให้แข็งแรง จริงๆแข็งแรงทั้งตัว เพราะว่านักรบเนี่ยเป็นอยู่ในกลุ่มของ standing sequence นะคะ ซึ่งเป็นโยคะในท่ายืน ในท่ายืนเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ทุกส่วนของร่างกายเต็มๆจริงๆนะคะ ตั้งแต่ขาข้อเข่าข้อเท้าต้นขานี่ได้แน่ๆ ข้อต่อสะโพก แกนกลางลำตัว แขนไหล่คอ จริงๆ คือได้ทั้งตัว แม้กระทั่งไปถึงสายตา เพราะว่าสายตาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะต้องมองมือขวามือซ้ายนะคะ เดี๋ยวนำจะลองเข้าท่าอาสนะให้ดูนะคะว่าเราจะปรับนักรบเนี่ยมีสามนักรบนะคะ เราจะปรับท่านักรบต่างๆเนี่ยให้เป็น variation ให้เราสนุกสนานกับโฟลว์ของโยคะได้ยังไงนะคะ เรามาเริ่มแรกนะคะ นำจะเริ่มที่นักรบสอง นักรบสองนะคะ ขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้นำจะเซตเป็นขาด้านขวานะคะของผู้ดูของผู้ชมนะคะ ขาด้านขวาเนี่ยหันไปทางหัวเสือ เจ้าขานี้ขาด้านซ้ายนะคะ ก็จะนิ้วเท้าเนี่ยชี้ตรงมาทางด้านหน้าของเสือ ให้สังเกตนะคะในการย่อตัวลง เข่าจะไม่เลยปลายเท้าเนื่องจากนะคะมันมีคำว่าเนื่องจากเข้ามาด้วย เนื่องจากไม่ต้องการให้น้ำหนักเนี่ยถ่ายลงไปที่ข้อเข่า ถ้านำเซตแบบนี้คือน้ำหนักจะลงมาที่ข้อเข่า แต่ถ้านำมาแบบนี้นะคะ น้ำหนักก็จะถ่วงแบบประมาณแกนกลางนะคะ ตามหลักของฟิสิกส์เนาะก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ นักรบสอง นักรบสอง ตัวขาด้านหน้าตัวสะโพกนะคะ จะหันมาทางด้านหน้า ตัวก็จะหันมาทางด้านหน้ากางมือออกเซตร่างกายนะคะ มือเนี่ยให้อยู่ขวาซ้ายคือเส้นตรงเดียวกันเนาะ แล้วเสร็จแล้วหน้าของเรานะคะ หันมองไปทางมือฝั่งด้านที่เข่างอ หายใจเข้าลึกออกยาว อันนี้คือ Warrior ทู นะคะ เจ้านักรบสองค่ะ สาม นะคะ ตรงนี้เราก็อยู่ในท่าตามที่เราต้องการว่าเราสามารถค้างท่าได้นานแค่ไหน Reverse ของ Warrior ทู นะคะ ยืดค่ะ ต้องการที่จะยืดสีข้างทางด้านบนก็คือตอนนี้จะเป็นทางด้านขวาเนาะ ต้องการยืดเขา ขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วกลับมาหายใจเข้าลึกยาว กลับมาที่ขาฝั่งตรงข้ามค่ะ เสน่ห์ของโยคะนำบอกแล้วมีขวาต้องมีซ้าย มีซ้ายต้องมีขวานะคะ Warrior ทู ค่ะ เจ้านักรบสองฝั่งขาซ้าย หายใจลึกยาว สอง หนึ่ง reverse ค่ะ ขายังอยู่ที่เดิม แต่ยืดตัวไป สาม สอง หนึ่ง กลับมาช้าๆ ยืดขากลับมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกตรีโกณค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ท่าเขาอยู่ในรูปแบบฝั่งนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็จะมาด้วยตรีโกณต่อ สอง หนึ่ง กลับช้าๆ ขานี้อยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว นำต่อที่นักรบหนึ่งค่ะ Warrior One ค่ะ ขึ้นค่ะ สาม Warrior One นะคะ สะโพกขวาและซ้าย หันไปทางฝั่งที่เข่างอก็คือทางด้านหัวเสื่อฝั่งนี้ สอง หนึ่ง กลับมาช้าๆ กลับมาที่เจ้านักรบหนึ่งฝั่งขาขวาค่ะ หายใจเข้าให้ลึก เตรียมลงค่ะ หายใจออก สาม สอง หนึ่ง ยืดร่างกายไปนะคะ พร้อมค่ะ เราจะไปนักรบสามค่ะ ยืด เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ ยืดอย่างนี้ค่ะ นักรบสามนะคะ มือเนี่ยเขาจะพับตรงอยู่แล้ว ยกขาด้านหลังขึ้นค่ะ สอง หนึ่ง กลับมาช้าๆ หายใจเข้าลึกออกยาว เดี๋ยวเรามาตรีโกณฝั่งขาขวากันก่อนนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำฝั่งนี้เนาะ เราต้องทำทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้ครบ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์กลุ่มท่าโยคะเนี่ยให้เป็นโฟลว์แบบต่อเนื่องนะคะ ตามความสนุกของร่างกายเราได้ค่ะ กลับมาที่นักรบสามฝั่งนี้ถูกไหมคะ เดี๋ยวนำขยับนิดนึงเพื่อนำจะขึ้น Warrior Three นะคะ นักรบสามฝั่งนี้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกพร้อมนะคะ นำก็ยกเจ้าขาหลังขึ้น พับตัวลงไป สอง หนึ่ง วางมือทั้งสองค่ะ Half Moon Pose เปิดทางฝั่งด้านขวาขึ้น หายใจลึกยาวอยู่ในท่า กลับมาฝั่งนี้นะคะ เรายังไม่ได้ทำ Half Moon ฝั่งขาขวาของเรา หายใจเข้าลึกๆ เตรียม Half Moon ฝั่งนี้ค่ะ นำก็ไต่มือเบานิ่มนะคะ แล้วนำก็ยกตัวขึ้นค่ะ Half Moon Pose นะคะ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆกลับช้าๆ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ เซตนะคะ ให้จบเป็น finishing ของกลุ่มท่านี้นะคะ ด้วยการทิ้งศีรษะลงไปเหมือนเดิมค่ะ นำจะชอบให้ผู้ฝึกนะคะทำภาษาริตาพาโดตานาสนะค่ะ เรามายืดร่างกายกัน ในภาษาริตาพาโดตานาสนะเจ้าวายเล้งนะคะ ก็คือมือเนี่ยนี้นะคะ ประสานอยู่ด้านหลัง แล้วพับลำตัวลงค่ะ หายใจลึกยาว กลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หันด้านเท้าซ้ายไปนะคะ หายใจเข้า พีระมิดโพสฝั่งขาซ้ายค่ะ หายใจออก อยู่ในท่านะคะ ค้างท่า สามถึงห้า ลมหายใจ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น ในระหว่างท่าที่ลงนะคะ ให้เรายืดขาของเราเนี่ย ตึงๆ ตรงๆนะคะ ทั้งสองขาเลย หายใจเข้าให้ลึก เจ้าพีระมิดโพสนะคะ ฝั่งขาขวาของเรา หายใจเข้าลึกๆ กลับมาค่ะ ช้าๆ แล้วก็คลาย เห็นไหมคะ เราสามารถนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มท่าที่นำต่อยอดมาจากตระกูลของนักรบ นักรบ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะต่อยอด มีท่าเชื่อม มีโฟลว์อะไรต่อเนื่องได้บ้างอย่างนี้นะคะ เราลองเอาท่าโยคะอย่างนี้ค่ะ มาต่อยอดให้เป็นท่าเชื่อมต่างๆ ในการฝึกโยคะของเราในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่การฝึกโยคะของเราเนี่ยจะมีแต่ความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อสร้างความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นและข้อต่อได้ทั่วร่างกายจริงๆค่ะ ลองฝึกโยคะกันดูนะคะ ฝึกโยคะด้วยความรักด้วยความสงบ แล้วร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันค่ะ ฝึกโยคะกันค่ะ